TikTok ส่วยสติกเกอร์ส่วยลอตเตอรี่ อันนี้ต้องขอชมเชย ว่าที่สสวิโรจน์ซะก่อนนะครับสสวิโรจน์นี่แกดุดันนะตรงไปตรงมาคนก็เกลียดแกเยอะ แล้วคนก็รักแกเยอะครับ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสอบผู้ว่ากทมแพ้ชัชชาติสสวิโรจน์เนี่ยเป็นคนเสนอให้เก็บภาษีนายทุน ไม่ว่าเจริญสิริวัฒนภักดีธนินท์เจียรวานนท์ ใครต่อใครที่มาปลูกมะนาวมะพร้าวส้มโอในที่ดินนะ ผมยังจี้ผู้ว่าชัชชาติเลย ตอนนี้ทำท่าจะเงียบๆไปแล้ว แล้วก็ไปโผล่มีข่าวหัวหน้าฝ่ายรายได้เขตราชเทวี มีเงินเป็นร้อยล้านนะบ้านเมีย40มั่งตัวเองถูกจับคารถบ้าง ไอ้ตัวนี้มันย้ายไปจากเขตพญาไทผมนี่รู้จักมันดี นี่ขนาดแค่หัวหน้าฝ่ายรายได้นะ เพราะฉะนั้นผอ.คลังกรุงเทพมหานครนี่ขนาดไหน ผู้อำนวยการเขตบางเขตนี่นะครับ ไปเล่นการพนันที่มาเก๊าเอาเงินไปเป็นปิ๊บๆนะ ทุกยุคทุกสมัยเป็นมานานแล้ว ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผู้ทรงเดชนะหรือเพ้อเจ้อแบบไอ้ด็อกเตอร์พรรคเพื่อไทยบางตัวหิ้วปิ่นโตมาด่าปลัดเพ้อเจ้ออะไรไอ้เปรต มันไม่เคยทำงานเป็นชิ้นเป็นอันหรอกนี่ผมเลขานุการคณะกรรมาธิการปปงสภาผู้แทนราษฎร มารบอโร่นี่ 68,000 ล้านนะครับท่านที่เคารพ วิษณุเครืองามเนี่ยตัวดีมีส่วนในการที่จะทำให้การจ่าย เงินที่หนีภาษีไปและถูกยึดทรัพย์น้อยลง คนไม่ติดตามกันนะได้ข่าวว่าจ่ายแค่700กว่าล้านเองนะจาก 68,000 ล้านนะ นายประมลสุธีวงศ์พี่น้องประชาชนลืมเสียแล้ว ประธานด้านโกงอุบาทหนีภาษีปริอุต 12,000 ล้านศาลฎีกาสูงสุดสั่งให้จ่ายแล้วนะ แต่แกก็นั่งเป็นสวะศูนย์คะแนนเป็นประธานกรรมาธิการได้ด้วยนะ พวกประยุทธ์จันทร์โอชาคสช.ที่จะมาปราบโกงนี่วิษณุตัวดีส่วยปริญญาอ้าวผู้คนไม่รู้อีกนะไอ้ด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งไอ้เด็กเนี่ย มันน่าจะพัวพันส่วยปริญญา จ่ายครบจบแน่นะด็อกเตอร์ปัญญาอ่อนเศรษฐศูนย์มาพูดแบบผม2 นาทีมันก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแล้วยกเว้นมันพูดเรื่องส่วยที่ดินนสลกระบี่ <laughs> ไปดมๆนิดเดียวนะครับกลับมาแล้ว ได้ข่าวว่า5 กิโล ถาวรเสนเนียมทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นส่วยที่ร้ายแรงที่สุดมากกว่าสติกเกอร์คือส่วยที่ดิน ไอ้มท.1มารับเรื่องของผมชัดเจนเงียบ